สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่แฟมิลี่นะครับผม นี่ครับ วันนี้ก็ก่อนจะไปทำงานครับผม พาแม่แม่มา ดูน้องใหม่นะครับ ก่อนจะไปทำงานนะครับ วันนี้เอามาเปลี่ยนที่ครับ เอามาไว้ข้างหลังนะครับ แต่ไม่ค่อยกินนะครับแม่แม่ FC ครับผม วันนี้ว่าจะโทรให้คุณหมอพเด็จนะครับ มาฉีดยาให้น้องใหม่สักหนึ่งเข็มอยู่ครับผม เพราะว่าอาการเหมือนกับ ไม่ค่อยฟื้นเท่าไหร่นะครับ ก็เลยว่าจะ ให้พี่หมอมาฉีดยาบำรุงให้สักเข็มหนึ่งนะครับ แล้วก็ จะได้ให้น้องแบบสดชื่นเร็วๆขึ้นนะครับผม เพราะว่าเมื่อวานผมก็ ให้กินน้ำเกลือไปประมาณ 20 ซองนะครับ ผสมน้ำเกลือให้กินนะครับ เพราะว่า เหมือนกับน้องยังไม่ตื่นตัวไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับหญ้าก็กินน้อยกว่าทุกครั้งนะครับ ก็เลย วันนี้ว่าจะโทรบอกพี่หมอให้พี่หมอมาช่วยฉีดยาให้หน่อยนะครับ เพราะว่าอาการดูอาการแล้วแบบยังไม่เต็มร้อยสักเท่าไหร่นะครับ ว่าจะให้พี่หมอมาช่วยดูแลแล้วก็ฉีดยาให้นะครับ ก็ก่อนจะไปทำงานนะครับ ก็ จะมัดแบบนี้ทุกวันนะครับ ให้กับน้องได้ออกกำลังกายได้หากินตามธรรมชาติบ้าง เพราะว่า ไปตัดหญ้ามาก็ไม่ค่อยกินนะครับ เหมือนกับอาการที่ท้องเสียยังไม่เข้าร่องเข้ารอยเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไม่ได้ซูบผอมอะไรนะครับ ก็เลย จะฉีดยาให้สักหน่อยนะครับ ให้น้องได้กระตุ้น ตัวเองบ้างนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องใหม่แฟมิลี่ด้วยนะครับผม ถ้าน้องใหม่จะเดินทาง ไป ปักใต้เมื่อไหร่เดี๋ยวจะแจ้งให้แม่แม่ FC ทราบอีกครั้งนะครับ เพราะว่าผมก็ยังรอทางนู้นเขาส่งข่าวให้อยู่นะครับว่า เดินทางวันไหนนะครับผม เดี๋ยวเราพาไปดูพายแก้วกันครับผม นี่ครับผม พายแก้วก็ตกมันอยู่ครับผม ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ กว่าจะหายตกมันนะครับ ตอนนี้ก็ อยู่ตรงนี้ประมาณสัก 3-4 เดือนนู่นแหละครับผม คงจะหายแล้วก็ได้ทำงานนะครับ ได้ไปยกนักท่องเที่ยวถ่ายรูปถ่ายอะไรนะครับ ก็บรรยากาศก็ อย่างนี้แหละครับ ช้างตกมันก็จะ ใช้เวลานิดนึงนะครับ เปลี่ยนที่เปลี่ยนทางใหม่ก็ ธรรมชาติครับ เพราะว่าช้างตัวผู้เนาะเปลี่ยนที่แล้วก็เจอ ช้างพังเยอะก็ตกมันเร็วนิดนึงครับผม นี่ครับ ก็อยู่ มัดไว้ใกล้ๆน้องใหม่นี่แหละครับผม อยู่ข้างน้องใหม่ตรงนี้นะครับ ก็เลยมีโอกาสก็ได้ถ่ายให้แม่ๆ FC ได้ดูกันนะครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาแม่ๆ FC ไปดูที่ทำงานของน้องใหม่นะครับ นี่ก็บรรยากาศนักท่องเที่ยวนะครับ ที่กำลังขึ้นมานะครับ ก็อาจจะ ไม่เยอะเท่าที่ควรนะครับ ทุกวันแขกก็ยังน้อยอยู่นะครับ บรรยากาศเรื่อยๆนะครับ นี่ครับก็เดิน แบบนี้แหละครับ ผมออกไปตามคิวตามรอบในแต่ละสิ่งแต่ละวันนะครับ ผม ก็กว่าจะผ่านไปแต่ละวันนะครับ กว่าจะได้เงินเข้าแต่ละบาทแต่ละสตางค์มานะครับ ก็ สู้ทนดิ้นรนอดทนกันไปครับผม นี่ก็ช้างเชือกไหนที่ยังไม่ได้เข้าคิวก็จะรอข้างนอกนะครับ แต่ที่นี่จะดีอย่างหนึ่งที่มีที่หลบแดดหลบฝนอะไรเงี้ยถ้าฝนตกหนักก็จะมี ที่หลบฝนนะครับ หลบแดดหลบฝนช้างก็จะไม่เครียดเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีน้ำมีอะไรพร้อมนะครับ เวลาแดดร้อนแดดอะไรจัดๆนะครับ ก็จะมีเดินรอบใหญ่ 15 นาที รอบเล็กก็ 10 นาทีครับผม ก็พอได้ค่ากับข้าวนะครับ เพราะว่าแขกยังไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อก่อนนะครับ วันหนึ่งก็ 10 เที่ยว บางวันก็ 10 เที่ยว 9 เที่ยว 8 เที่ยวก็อยู่ประมาณนี้นะครับแม่ FC นะครับนี่ก็บรรยากาศ หลายๆ อย่างก็ยังไม่เอื้ออำนวยนะครับ แต่ก็ดีที่เรายังมีงานทำนะครับ ก็ดีตรงที่เรายังมีงานทำไม่เหมือนเมื่อก่อนที่โควิดนะครับ เราก็ ดิ้นรนผ่านพ้นมาได้ก็เพราะมีแม่ FC คอยสนับสนุนคอยช่วยเหลือนะครับ แต่ตอนนี้เรามีงานทำเราก็ ยังดีกว่าเมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อนนี่แบบ ต่างคนก็ต่างดิ้นรนกันไปนะครับ ผมนี่ครับบรรยากาศนี่ก็ ใบเฟิร์นนะครับอันนี้เชือกนี้ชื่อใบเฟิร์นนะครับ ทางใบเฟิร์นนะครับกำลังเข้ามานะครับ แล้วก็จะมีกำไลทองมาข้างหลังนะครับกำไลทองก็ทำงานแล้วนะครับ ผม กำไลทองก็มาได้1วัน2วันก็ทำงานเลยครับ ผมเพราะกำไลทองเคยอยู่ที่นี่มาก่อนนะครับ ผม นี่ก็พังกำไลทองครับผม อยู่ที่นี่ก็ดีอย่างหนึ่งครับ เดินในร่มตลอดนะครับ ไม่ตากแดดไม่อะไรนะครับ ก็ ควานช้างก็ หลังจากผ่าตัดสายตามาก็เลยขี่ได้ครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ